หั่นข่าอ่อนนะครับ ต้มส้มนะครับ ใส่มะม่วงหิมพานต์หรือว่ากาหยีนะครับ ก็หยวกกล้วยนะครับ น้ำเต้านะครับผม อันนี้ผักบุ้งนะครับ ลงมือทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำไปเลยนะครับ ใส่กะปิไปเลย ใส่เกลือไปเลย ซีอิ๊วขาวไปเลย น้ำตาลไปเลย อะไร ใส่ข่าลงไปเลยครับ ใส่หยวกลงไป ใส่มะม่วงหิมพานต์หรือว่ากาหยีและลงไปเลย ใส่น้ำเต้าหรือน้ำเต้าผ้าใส่ลงไปเลย ผักบุ้งต้นใหญ่หั่นเรียบร้อยใส่ลงไปเลย ใส่น้ำมะขามลงไป ว้าว เสร็จเรียบร้อยใส่ถ้วยได้เลย นี่